เราเปลี่ยนสถานที่กันนิดนึงนะครับ วันนี้มาอยู่โซนบริเวณกลางแจ้งที่เป็นสวนน้ำนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาพูดคุยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ PM สองจุดห้า นะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยอากาศเรื่องมลภาวะของ PM สองจุดห้า เนี่ยก็เป็นปัญหาที่ ทุกภาคส่วนกำลังเร่งแก้ไขกันอยู่นะครับ แต่ว่า สิ่งที่อยากจะให้ข้อมูล เกี่ยวกับให้ทุกคนทราบไว้ก็คือฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยไม่ได้มี ปัญหาแค่กับ เฉพาะตัว โรคปอดนะครับ แต่ว่ามันสามารถซึมผ่านเข้าสู่หลอดเลือดฝอย แล้วก็กระจายไปตามกระแสเลือดนะครับ สามารถมีผลต่อระบบประสาท ระบบสมอง ระบบหัวใจแล้วก็ระบบไตได้นะครับ ทีนี้ค่าเกณฑ์กำหนดที่ อยากให้ระวังกันไว้ก็คือตัดที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าสูงกว่า ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยขอให้ปรับลดเวลาการทำกิจกรรมนะครับที่อยู่ กลางแจ้งนะครับ แล้วก็พยายามใส่แมส ไว้ตลอดเวลานะครับ ส่วนถ้าเกิด ค่าสูงกว่า หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ให้ งดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ผู้ที่จะต้องทำกิจกรรมอยู่กลางแจ้งเนี่ยให้ใส่แมส เอ็น เก้าสิบห้า ตลอดเวลานะครับ ส่วนถ้าค่าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ย ให้งดนะครับกิจกรรมกลางแจ้งโดยเด็ดขาด แล้วก็ผู้ที่ต้องปฏิบัติ กิจกรรมอยู่ข้างนอกเนี่ยต้องใส่แมส เอ็น เก้าสิบห้า แล้วก็ให้อยู่ไม่เกิน หกสิบ นาทีนะครับ อันนี้เป็นประกาศของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะครับ ร่วมกับสมาคมโรคหัวใจ นะครับ สมาคม ประสาทนะครับ แล้วก็ หน่วยงานอายุรกรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็เลยมาให้เป็นข้อมูลแก่ทุกท่านไว้นะครับ ส่วนวันนี้ค่าที่เรามาวัดได้เนี่ยที่บริเวณสวนน้ำนะครับ ก็ เมื่อวาน เจ็ดสิบ กว่า วันนี้ก็ สี่สิบแปด นะครับ จริงๆก็คือไม่ควรอยู่กลางแจ้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่ค่อยจะไหวกันแล้วนะครับ ในประเทศไทย ควรจะปรับแก้เรื่องนี้ด่วนนะครับ แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ข้อปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้ไปออกกำลังกายนะครับ ในสถานที่ในร่มนะครับ ที่มีระบบเครื่องฟอกอากาศนะครับ วันนี้ก็ อยากจะฝากเรื่องเอ่อค่า PM สองจุดห้า ไว้ให้ทุกท่านประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ขอบคุณครับ